10 เรื่องในชีวิตที่เราจะต้องเสียบ้าง ในชีวิตคนเราอาจจะอยากได้อาจจะอยากมี แต่คราวนี้ผมจะบอกให้พวกเราเสียบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องแรกก็คือยอมเสียบ้าง บางคนเนี่ยที่ชีวิตอยู่ไม่สงบสุขก็เพราะว่ายอมไม่ได้ให้ไม่เป็น ใครขับรถปาดหน้าตัดหน้าเราก็ไม่ยอมต้องไปปาดหน้าตัดหน้าเอาคืน ท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตไหว้สวยรวยกระเช้ายอมยอมเขาบ้างเหอะก็คิดไปซะว่าเขาคงรีบกว่าเราก็เท่านั้นเอง 2. ปล่อยวางเสียบ้าง ขนาดน้ำที่เราดื่มแก้วนิดเดียวยืนถือไว้เป็นชั่วโมงยังเมื่อยเลย แล้วนับประสาอะไรกับการถือดีถือเด่นถือตน มันก็ย่อมหนักเป็นธรรมดา และถ้าเราถือเอาไว้ชีวิตเรามันจะเบาสบายได้ยังไงล่ะครับ 3. อภัยเสียบ้าง อภัยอะคำง่ายๆ พูดไม่ยากหรอก แต่ภายในจิตใจอะมันพูดยากกว่าหลายเท่า บางทีนะ ปากก็เปิดให้อภัยแล้ว แต่ในใจยังปิดอยู่ ยังอึดอัดร้อนรนอยู่ หัดอภัยจากใจให้เป็นครับ ชีวิตเราจะได้ไม่ผูกใจเจ็บไปตลอดชีวิต คือแล้วถ้าเราไม่ชอบอะชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีก อภัยอภัยไปเถอะ 4. ลืมเสียบ้าง อย่าไปจำมันทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่น่าจำ เพราะมันเหมือนขยะที่รกอยู่ในความทรงจำอะเก็บไว้เฉพาะความทรงจำดีๆ ดีกว่านะ 5. ถอยเสียบ้าง รู้ไหม ถ้าเราจะกระโดดไปข้างหน้าได้ไกลขึ้นเนี่ย เราต้องถอยมาตั้งหลักให้ดีๆ นะ เพราะฉะนั้นบางเรื่องบางเวลาถอยมาตั้งหลักก่อนเถอะ แล้วรอเวลาและโอกาสในการสู้ครั้งต่อไป 6. งอเสียบ้าง การที่เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ มันก็จะได้แตกหักกันไปข้างหนึ่งล่ะ แล้วท้ายที่สุดก็เจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่ ยอมงอซะก่อน ก่อนที่ชีวิตมันจะแตกหักกันไป เพื่อที่ชีวิตเราจะได้เพิ่มความสงบสุขขึ้นมาได้บ้าง 7. ให้เสียบ้าง ชีวิตคนเราอ่ะ ถ้าตั้งหน้าตั้งตาแต่จะรับจากคนอื่นฝ่ายเดียว ใครเขาอยากจะคบเราอ่ะ พยายามเป็นผู้ให้บ้างนะครับ เคยได้ยินไหมล่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ แต่ถึงจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้กลับคืนมา แต่เชื่อเถอะได้มิตรภาพดีๆ กลับมาแน่นอน 8. พักเสียบ้าง คืออย่าไปใช้เวลาครึ่งชีวิตในการทำงานหาเงิน แล้วเราก็ใช้เงินที่หามาได้ทั้งชีวิต เอาไปให้หมอในโรงพยาบาล แบ่งเวลาไว้สำหรับการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูความพร้อมของชีวิตบ้าง เพื่อที่เราจะได้ลุกขึ้นแล้วเดินหน้าต่อไป 9. หัวเราะเสียบ้าง เพราะรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของเราอ่ะ มันเป็นยาวิเศษที่จะทำให้ตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างมีความสุขเพิ่มมากขึ้น ลองดูนะ และ 10. แพ้เสียบ้าง เพราะชีวิตคนเราไม่จำเป็นจะต้องชนะไปทุกเรื่อง บางเรื่องแพ้บ้างก็ได้ เดินหนีไปบ้างก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเผชิญหน้าฟาดฟันกันให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปข้างหนึ่งตลอดเวลา ยอมแพ้บ้างเหอะ ชีวิตเราจะได้สงบสุขมากขึ้น ลองนะครับ ลองฝึกลองหัดลองทำตามนี้ดู แล้วชีวิตเราจะรู้สึกว่างเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แถมมีความสุขมากขึ้นอีกด้วยนะครับ